พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ๊ะถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชน เอ๊ะถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองนี่ไม่ได้เล่นกันด้วยกลไม่ได้เล่นกันด้วยมนต์แย่มูเตลูจงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้ เธอทำคือเธอในใจจริงๆนะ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 มูเตลู มูเตลู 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 เซ็กซี่หันมาสบตา บุพเพสันนิษฐานเองจ้องไปให้ใจอ่อนชอบมากและแต่แค่ไม่กล้าบอกสีไหนจะเป็นมงคลเอ๊ะดูว่าแล้วใส่ให้มันครบเอ๊ะพักตรงไหนที่ขอบเดี๋ยวก็จะไปเอาหมด Everything for you I make it good make it good หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะทำคือเธอในใจจริงๆนะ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 มูเตลู มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉัน อู้ อู้ ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้เหมือนกับฉันแค่ นั้น มูเตลู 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 มูเตลู
สวัสดีค่ะพวกเราพิกซี่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้คนเยอะมาก
ใช่
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มี PERSES เล่นด้วยนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ มากับ KTO อีกแล้ววันนี้เรามาในธีมเด็กสาวสดใสสาวหวาน
ใช่ สาวหวานอ่ะ
คือเพลงชุดเนี้ยไม่กล้าเต้นเดจายูแล้วก็
ฟีด
ฟีดเลย
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไงเพราะว่าวันนี้เรามาในธีมหวานๆไม่รู้ว่าฟีดกับเดจายูจะออกมาเป็นยังไง
เมื่อกี้ดู PERSES กันสนุกไหมคะ
เมื่อกี้ PERSES เหมือนไปตากฝนกันมา
เปียกมาก
แล้วก็ชุดเขาเท่มากนะ
ใช่
แล้วตัดมาหาเราเป็นสไตล์สาวหวาน
ถูกเราเปลี่ยนบ้างไงเราแบบเท่มาหลายงานแล้ว เป็นไงบ้างคะชอบให้พวกหนูวันนี้ผ่านไหมคะ เห็นไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนกันไหมคะทุกคน
เห็นจากพันแล้วก็น่าจะร้อนใช่ไหมคะ
มากันตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ8 โมง
8 โมง อะไรนะคะ7 โมง
โอ้โห
มีใครมา6 โมงเช้าไหมคะ
6 โมงเช้าตื่นยังคะ พี่ซี่ยังไม่ตื่น
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอนเรามานี่เลย
เอ้ยเด็กคนนี้ขายของเก่งจริงๆ
แต่เพลงต่อไปยังไม่ใช่เพลงนี้นะคะ
แต่ว่าเพลงต่อไปยังไงอิงโกะ
เพลงต่อไปเนี่ยเหมาะกับ KTO มากๆเพราะว่า
ใช่
เป็นการบ่งบอก KTO ว่า KTO แบบว่ามีความน่ารักแล้วก็เรามีเวอร์ชั่นที่
เป็นภาษา
ของเกาหลีด้วย มีใครรู้หรือเปล่าคะว่าเป็นเพลงอะไร
เก่งมากค่ะ
ร้องกันได้ไหมคะ ถ้าร้องได้ช่วยพวกเราร้องด้วยนะคะ